สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัชยาพรสายสำลี ชื่อเล่นชื่อเฟิร์ส อายุ สิบสาม ปี กำลังศึกษาอยู่โรงเรียนบ้านหนองสองห้องค่ะ ที่อยู่ของหนูคือ บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเจ็ด หมู่ เจ็ด ตำบลสะพานหิน อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ และสิ่งที่หนูเคยช่วยเหลือคนอื่นทำ เป็นงานจิตอาสา ทำความสะอาด เช่น กวาดใบไม้ เก็บขยะ และล้างห้องน้ำค่ะ และงานอดิเรกของหนู หนูชอบร้องเพลงเวลาเครียด เพราะทำให้หนูมีความสุขและไม่เครียดค่ะ และรางวัลที่หนูเคยได้ คือใบสอบธรรมะของชั้นโทค่ะ และกีฬาที่หนูชอบคือแบดมินตันและวอลเลย์บอลค่ะ เพราะมันสนุกและสามารถเล่นกับเพื่อนๆได้ และความสามารถพิเศษของหนู หนูสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ค่ะ และอนาคตที่หนูอยากเป็น หนูอยากเป็นคุณครู เพราะทำให้หนูมีความสุข และเพื่อนคนอื่นมีความสุขด้วย และก็เด็กๆที่สามารถมาเรียนกับหนูก็มีความสุขค่ะ วันนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้และพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจารุวรรณ สง่างาม ชื่อเล่นชื่อแก้ม อายุ สิบสาม ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ณ โรงเรียนบ้านหนองสองห้อง ตำบลสะพานหิน อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี ณ ที่อยู่ปัจจุบันของหนูคือ บ้านเลขที่ เก้าสิบสี่ หมู่ สิบ ตำบลสะพานหิน อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี วิชาที่หนูชอบคือ วิชาภาษาอังกฤษ เพราะเวลาได้เรียนภาษาอังกฤษแล้วทำให้เพลิดเพลิน กีฬาที่หนูชอบคือ กีฬาวอลเลย์บอล เพราะเวลาได้เล่นวอลเลย์บอลแล้วทำให้สนุกสนาน งานอดิเรกยามว่างเมื่ออยู่บ้าน คือ ฟังเพลง เพราะเวลาฟังเพลงแล้วทำให้หนูเพลิดเพลินไปกับเสียงดนตรี เวลาอยู่โรงเรียน หนูช่วยทำความสะอาดโรงเรียน เวลาอยู่บ้านหนูชอบทำความสะอาดบ้านและขายของช่วยพ่อแม่ อนาคตที่หนูอยากเป็นคือ คุณหมอเพราะจะได้ช่วยผู้ป่วย รางวัลที่หนูเคยได้รับคือ รางวัลการแข่งขันวอลเลย์บอลลำดับที่สาม และเคยเข้าประกวดศิลปหัตถกรรม ประเภท พูดภาษาอังกฤษ ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง หนูภูมิใจในตัวเองมากค่ะ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชาลินีศรีนิน ชื่อเล่นชื่อเอิญ อายุ สิบสาม ปี หนูกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง หนูศึกษาอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองสองห้อง วิชาที่หนูชอบคือ วิชาคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษค่ะ งานอดิเรกของหนูคือ การฟังเพลง การฟังเพลงเป็นการผ่อนคลายของหนู หนูเคยเป็นจิตอาสาช่วยทำความสะอาดวัดค่ะ ที่อยู่ปัจจุบันคือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หมู่ ห้า ตำบลสะพานหิน อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ที่อยู่ของโรงเรียนคือ หนึ่งร้อย หมู่ หก ตำบลสะพานหิน อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ กีฬาที่หนูชอบคือกีฬาวอลเลย์บอล หนูเคยแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอล ได้อันดับสามของเขตคุณภาพนาดีหนึ่ง และหนูเคยได้ใบเกียรติบัตรของนักธรรมชั้นโทค่ะ
เวลาหนูอยู่โรงเรียนหนูช่วยเพื่อนทำความสะอาดห้องและตอนเช้าและตอนเย็นค่ะ
เวลาหนูอยู่บ้านหนูช่วยพ่อแม่ทำความสะอาดบ้านตอนเช้าและตอนเย็นค่ะ อนาคตความฝันของหนู หนูอยากเป็นคุณครู เพราะจะได้ส่งเสริมความรู้ให้กับเด็กๆทุกคน วันนี้หนูขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
อะไร
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลุงลาวันพาลี ชื่อเล่นของหนูชื่อหนูดี หนูอายุ สิบสาม ปี กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองสองห้อง ตำบลสะพานหิน อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี ที่อยู่ของหนูคือ แปดสิบสาม หมู่ สิบ ตำบลสะพานหิน อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี วิชาที่หนูชอบคือ วิชาศิลปะ เพราะหนูชอบวาดรูปมากๆ กีฬาที่หนูชอบคือ วอลเลย์บอล หนูเคยแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลได้ที่สาม เวลาอยู่บ้านหนูจะช่วยพี่ขายของ และทำความสะอาดบ้าน งานอดิเรกของหนูคือการฟังเพลง เพราะการฟังเพลงจะช่วยให้หนูผ่อนคลายและไม่เครียด เวลาที่อยู่โรงเรียนตอนเช้าหนูจะทำความสะอาด ตอนเย็นหนูจะทำความสะอาดห้อง อนาคตที่ใฝ่ฝันคือการเป็นคุณครู เพราะอยากให้เด็กมีความรู้ มีความสามารถและมีอนาคตที่ดียิ่งขึ้น ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ